สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ มาอยู่กับผม VOG -su นะฮะวันนี้เราจะมาดูรถโกดกบโกดกบกบโกด กบครับ อันนี้มันน่าจะเป็น skin นะ อันนี้ผมก็ยังไม่รู้นะ ไม่เคยเล่น skin นะ เพราะงั้นเดี๋ยวเรามาหาความรู้กันเลย ก่อนที่เราจะไปนะสำหรับใครที่ยังไม่รู้ว่ากิจกรรมนี้มันอยู่ตรงไหน ให้เราเข้าไปตรงที่กิจกรรมได้เลยนะครับ พอทุกคนทำการกดเข้ามาแล้วนะฮะ ก็หาดูได้เลยนะ หาจากปุ่มนี้นะครับ รับอะไรเนี่ยเนาะ อันนี้มันแจกในของวันที่ 9 และวันที่ 10 เท่านั้น ภายใน 2 วันนี้นะ ถ้าใครไม่รับในของวันที่ 9 แล้วก็วันที่ 10 เนี่ยจะไม่ได้แล้วนะครับ อันนี้ผมไม่รู้ว่ามันเป็น skin หรือว่าอะไร เดี๋ยวลองรับมาดูก่อนละกัน กดรับเข้าไปครับ ใช้ทันที โอ้อันนี้ น่าจะเป็น skin อันนี้น่าจะเป็น skin นะครับ ก่อนอื่นเราต้องไปรับรถมันก่อน รถก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ มาให้เราทำการกดรับเข้าไปได้เลย อันนี้จะเป็นรถนะ มาแล้วครับ โอ้โห รถเต้าหู้ครับ เรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือรถกบ ถ้าเรารับอามิกิมาแล้วก็คือตรงนี้เนาะ เรารับมาแล้วนะครับ เราก็สามารถไปทำการกดใส่ได้เลยไหมเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ กดเข้าไปที่ตัวรถนะฮะ แล้วก็ไปตรงที่ประแต่งตรงเนี้ยเอฟเฟกต์เนี่ยตรงเปิดใช้งานนะ กดเข้าไปนะครับ เหมือนว่ามันยังปักอยู่นะ มาอยู่ตรงนี้ครับ นี่เห็นปะกดใช้ นี่ถาวรนะ กดใช้เนี่ยกบนะฮะ มันจะมี1และ2อ๋อ มันจะมีกบอยู่2สีนะฮะ กบเขียวกับกบแดงน้ำตาลอะไรอย่างนี้เนาะ ดูเหมือนผมจะขาดในของตัวชุดนะฮะ เดี๋ยวเราไปรับชุดกันก่อน ชุดก็มีแจกแล้วเหมือนกัน ไปตรงที่ในกิจกรรมนะฮะ แล้วก็ค้นหาในของชุดแฟชั่น ล็อกอินรับเซตแฟชั่นนะ ก็กดรับไปนะครับ ใช้งานเลยทันที แล้วก็สวมใส่เลยนะครับ พอรับชุดมาแล้วดูว่ามันจะได้หรือยังนะ ลองดูนะครับ ผมได้มาแล้วรอบๆแล้วนะครับ ถ้าเราใส่ชุดนะฮะ ปึ๊บ ใช้งาน อ๋อ ใช้งานแล้วนี่ ใช่ใช่เดี๋ยวเอาไปเล่นหนึ่งเกมดูว่าได้หรือยัง มันยังเป็นในของรูป น้ำเต้าอยู่นะ ยังเป็นตัวรถของน้ำเต้าอยู่นะฮะ เราดูซิ จะเป็นกบไหม ออกออกออก กบมาแวว กบมาแวว นี่ไงครับ ง่ายๆครับ ในที่สุดเราก็ได้กบมาขี่เว้ยไม่ใช่ดีเราก็ เป็นกบไม่ใช่ได้กบมาขี่แต่เราเป็นกบนะฮะสรุปแล้วนะครับ ถ้าเราจะได้ในของตัว กบมาเล่นหรือว่ารถกบนั่นแหละ คือเรารับในของน้ำเต้านี้มาแล้วก็เอฟเฟกต์เนี่ยเราเปิดเข้าไปนะครับ ใช้ทั้งหมด3อย่างนี้นะครับเราต้องมีทั้งหมด3อย่างนี้เราต้องใส่ชุดแฟชั่นด้วยนะครับแล้วก็มีของตัวรถแล้วก็มีในของ skin กบแล้วก็ใช้งานนะ เราถึงจะ ได้ในของตัวลบรถกบ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นในของ skin นะครับเป็นกบ แดงน้ำตาลอะไรอย่างนี้แหละมั้งจะเป็นชุดนี้นะเราต้องใส่ด้วยนะครับถ้าเราไม่ใส่เนี่ยมันจะไม่ได้นะครับมันจะรวมร่างกายเป็นกบไงเขาเรียกว่าแปลงร่าง ลวงร่าง กลับมาดูในของกิจกรรมในการรับในของตัวรถกันก่อนอันนี้เรารับไปมันยังไม่ใช่แบบถาวรครับเราต้องมาทำภารกิจเอาให้ได้ถาวรกันก่อนเดี๋ยวเรามาดู quest กันเลยนะครับว่าเราต้องทำยังไงกันบ้างนะครับให้เราไปตรงที่ไปรับนะฮะ แล้วมันก็จะมีภารกิจรายสัปดาห์นะก็คือ login ครั้งแรกรับไปเลยนะครับ ส่วนอันที่2เข้าเส้นชัย3ครั้งทุกสัปดาห์นะครับเข้าใจกันเนาะ ส่วนอันที่3นะครับชนะแรง5ครั้งเล่นหมดแรงให้ชนะ5ครั้งนะครับ ส่วนอันที่4ความคืบหน้ากิจกรรมไปถึง200อันนี้ก็จะเป็นของ ภารกิจรายวันนะครับก็คือตรงนี้นะภารกิจรายวันตรงนี้นะครับส่วนอันที่5เข้าเส้นชัย1ครั้งครบ1วันก็คือ1วันเนี่ยเราเล่นให้เข้าเส้นชัยนะครับ1ครั้ง ส่วนอันสุดท้ายนะครับเข้าเส้นชัย1ครั้งครบ2วัน ก็คือ2วันเนี่ยเราต้องเล่นให้เข้าเส้นชัยนะครับอันนี้เป็นภารกิจรายสัปดาห์ส่วนภารกิจ ครั้งเดียวนะครับ ก็จะมีในของล็อกอินวันที่9แล้วก็วันที่10นะครับรับไปเลยนะ แล้วก็วันที่9ถึงวันที่11มีนาคมเข้าเส้นชัย5แมตช์นะครับเล่นหมดธรรมดาหมดแรงก็ได้ให้เข้าเส้นชัยนะ ส่วนวันที่9ถึงวันที่11นะครับเล่นกับเพื่อน3แมตช์เล่นกับเพื่อนนะฮะ โอ้อันนี้น่าจะได้เยอะนะส่วนอันที่4ใช้ในของตัวรถคันนี้นะครับ เล่นนะครับ1ครั้งนะ ให้เข้าเส้นชัยด้วยนะครับ ส่วนอันที่7ก็ใช้ในของตัว T-Point เฉพาะรถคันนี้เอาไปอัพรถคันนี้นะ อันที่8ก็เหมือนกันนะครับก็ใช้ T-Point 5,000 แล้วก็ 10,000 เนี่ยแล้วก็ 15,000 อันที่9ก็เหมือนกันครับใช้ T-Point ของมันในการอัพรถนะฮะเดี๋ยว เราไปดูกันก่อนว่า T-Point ของมันมันอยู่ตรงไหนกันนะครับ แปลงแสงกันก่อนนะครับอ๋อ T-Point ของมันอยู่ตรงนี้นะ คือเราต้องทำการแปลงแสงกันก่อนนะครับแล้วก็ทำการรับไปอันนี้จะเป็น T-Point ในของตัวรถ ให้เราเอา T-Point เนี่ยเอาไปอัพในของตัวรถน้ำเต้าคันนี้นะครับ ภารกิจเราถึงจะได้นะครับประแตง แล้วก็ทำการอัพไปได้เลยนะปุ๊บอ่ะ ใช้ไปแล้วนะทีพักของมัน 1,500 นะฮะยังไม่พอนะครับมาในของกิจกรรมกันก่อนนะครับเมื่อกี้เราอัพมันไปในของตัวรถไปแล้วนะครับถ้าเราอัพไปมันจะมี 1 2 3 4 5 6 7ถ้าเราเปลี่ยนแสง 7 ครั้งนะครับเราก็จะได้รับในของตัวรถถาวรไปแต่ถ้าเราไม่ทำการเปลี่ยนแสงเหนือ 7 ครั้งนะครับเราก็จะไม่ได้รับรถถาวรนะอันนี้ต้องทำกิจกรรมด้วยแนะนำเลยนะครับว่า คันนี้แนะนำเลยให้ทุกคนมาทำเลยนะแบบถ้าใครพลาดเนี่ยโอ้โห เสียดายนะเสียดายจัดๆเลยนะครับ กดมาตรงกิจกรรมตรงนี้กดข้างล่างนะครับแล้วก็มาตรงนี้นะฮะ ปุ่มนี้ก็จะมีในของ skin กบ สีชมพูวะหรือว่าสีแดงวะแดงชมพูเอ้ยไม่ใช่แดงชมพูเลยแดง ส้มนะใช่ปะ <laughs> ผมไม่ค่อยรู้สีนะ ถ้าเราทำภารกิจนะอันนี้เป็นอะไรก็ไม่รู้นะครับว่าเราต้องทำอะไรเนี่ยคือ มัน ตัวหนังสือมันเล็กเกินเนี่ยอ่านไม่ออกใครรู้ก็บอกด้วยแล้วกันนะในของ skin นะครับกบนะ ส่วนข้างบนก็ทำภารกิจไปแต่เรามาตรงนี้กันก่อนนะครับนี่เป็นกิจกรรมที่ แลกของนะครับอย่างเช่นว่าเราได้ดอกบัวเห็นไหมตัวละครผมเนี่ย ก็จะอยู่บนดอกบัวเนี่ยเห็นปะโอ้โห ยังฟีลเกิดมาก็เดินได้7 ก้าวแล้วครับว้าเอาเรื่องอันนี้ก็จะเป็นพวกชุดเฟชั่นนะครับ ส่วนทุกคนถามว่าและอันไหนดีสุดเหรอก็ และอันนี้แหละ คุ้มสุดแล้วนะครับคุ้มสุดแล้วภารกิจของมันก็คือออนไลน์10วันนะฮะอุ้ยไม่ใช่10วัน ออนไลน์10นาทีใช้ในตัว12ครั้งนะครับเข้าเส้นชัย2ครั้งนะฮะเข้าสู่ระบบแค่นี้นะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นเล่นแรง4ครั้งนะครับความขึ้นหน้าสัปดาห์260นะก็คือภารกิจรายวัน สำเร็จหมวดใดก็ได้เล่นกับเพื่อนนะครับ3ครั้งนะครับ แล้วก็ over battle เหรอ1รอบเหรอครบรอบ2วันก็คือหมวดนี้นะ เล่น2ครั้งนะครับเราก็จะเสร็จภารกิจนะฮะมาเล่นหมวดนี้นะ ในของกิจกรรมนะฮะผมก็มาอธิบายให้แล้วประมาณนี้นะ ส่วนใครที่ ไม่เข้าใจก็ลองย้อนกลับไปดูใหม่รอบหนึ่งนะฮะและตรงไหนที่ผมพูดผิดไปหรือบางภารกิจที่ผมอาจจะยังไม่รู้ว่าคืออะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับส่วนการที่เราจะได้นะของ รถกบหรือว่า skin กบเนี่ยก็ทำตามที่ผมบอกช่วงแรกๆเลยนะครับไปทำการปรับแต่งในของตัวรถนี้กันก่อนเอาไปเล่นกันก่อนว่ามันจะเป็นยังไง ก่อนอื่นก็ทำการอัพในของตัวชิปนะ มันจะมีระบบแนะนำในการใส่อัพแล้วก็จะเพิ่มความแรงมาให้เราด้วยนะถึงจะเล็กน้อยก็ยังดีนะครับ การปรับแต่งตัวเครื่อง มีแค่สายเดียวส่วนล้อทางด้านซ้ายเลยนะครับ เชื้อเพลิงมีแค่สายเดียว เทโบซ้ายเหมือนกันนะครับ M Tank ก็ซ้ายเลยนะครับ ในของตัวรถน้ำเต้าหรือว่ารถกบของเรานะ อัพไปทางซ้ายหมดเลยนะครับ แค่นี้เองนะ เรามาอ่าน skill ของมันกันนะครับ skill ของมันก็คือ 17 วินะครับแรกหลังเล่นเกมนะครับ เราจะได้รับ M Tank หรือว่า nitro มา 1 ถังนะ พอเอาตัวได้ประมาณ 37 วิความเร็วสูงสุด mini boost บวกเป็น 7 กิโลเมตร แล้วก็ mini boost power บวกเป็น 7% นะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบาย skill ให้ฟังนะครับ skill ก็คือเมื่อเราออกตัวไปแล้วเนี่ย ได้ประมาณวิที่ 17 เนี่ย เราจะได้ nitro มา 1 ถัง ส่วน skill บอกว่าเอาตัวได้ 37 วิเนี่ย ก็คือพอเลย 37 วิแล้ว skill ของมันก็จะหมดไปนะครับ เป็น skill ต้นเกมอยู่ได้ 37 วิเท่านั้น มา test ความแรงกบของเรากันเลยดีกว่าว่าวิ่งอยู่ที่เท่าไหร่โหยเตรียมตัวพร้อมวิ่งแล้ว รุยเอาตัวนะฮะวิ่งอยู่ที่เท่าไหร่แบบธรรมดานะ อยู่ที่ 205.7 นะฮะ อันนี้ test แบบไม่ติด skill เลยนะครับรถ pure ๆเลยนะ ส่วนของ CW นะครับอยู่ที่ 282.6 นะครับ ก็ถือว่ารับได้อยู่นะ ถึงจะไม่แรงก็เถอะ WCW นะครับอยู่ที่ 287.7 นะ ก็ <laughs> ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับ ส่วนของ CWW นะครับอยู่ที่ 308.2 นะ อันนี้ผม test แบบไม่เอา skill นะครับ เพราะว่า skill อยู่ได้แค่ 37 วิเท่านั้นนะครับ เพราะงั้นผมจะ test แบบไม่มี skill นะโอ้น้องรอชายมาช่วยผมทำ quest ขอบคุณนะครับ แปลงร่าง <laughs> รวงล่างแล้วข้างข้างไม่มีกบแน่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 เรามีแค่กบอย่างเดียว กบเรามาแล้วนะจ๊ะ กบมาแล้วกบแซงแล้ว กบวิ่งกบวิ่งอุ้ยไม่ใช่ดิ กบมันแรง กบพี่มันแรง ฮ่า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  ฮ่าฮ่ากบพี่มันโหดอัก เดี๋ยวต้องให้เห็นหน้าตากบซะหน่อย ตังปังตังปัง
<laughs> อะไรครับเนี่ย
ตังปังวิ่งมาแล้วตังปัง กบทั้งปัง กบทั้งปัง รถถีก็สู้กบเราไม่ได้ครับโอ้โห กบใส่เกียร์หมา กบเราใส่เกียร์หมา เอาเรื่อง ไม่แรงได้ไงอ่ะโอ้โหโคตรแรงเลยอ่ะใครพลาดนี่อดเลยนั้นเนี่ย แล้วก็กลายร่างเป็นน้ำเต้านะฮะ น้ำเต้ากลายเป็นกบกบกลายเป็นน้ำเต้า เราก็ลวงร่างไปกับกบ รอบนี้คางคกมาเต็มแน่ๆหรือว่าจะมีแค่เราคนเดียวที่กลายเป็นกบเจ้าชายกบ ไอ้ยะเจ้าชายคางคก แปลงร่างกลายเป็นกบแล้ว อุ้ยมีอยู่หนึ่งคนที่ กลายเป็นเจ้าชายกบนะฮะ เจ้าชายกบนี้มีแค่หนึ่งเดียวเท่านั้น อย่าให้คนอื่นแซงมาได้ มีแค่เราเท่านั้น มีแค่เราเท่านั้นเจ้าชายกบ หรือเจ้าชายคางคก เอะเอะเอะ โอ้ยรถนี่แรงนะเขาบอกไปก่อนกบเรานี่ไม่ speed อย่างโหดอ่ะ เดี๋ยวเราพูด skill เกี่ยวกับ กบตัวนี้กันนะครับหรือว่า รถน้ำเต้านะฮะ skill ของมันก็ เป็น skill ต้นเกมนะครับถ้าเราออกตัวเนี้ย skill ของมันก็จะอยู่ได้37วิ มันเกี่ยวกับการเพิ่มความแรงแล้วก็ boost power หรือว่า nitro power อะไรนี่แหละจำไม่ค่อยได้ละ ส่วนถ้าเราออกตัวไปแล้วนะครับจนถึง17วินะครับ วิที่17เนี่ยเราจะได้ nitro มา1ถัง skill เนื้อของ รถน้ำเต้าหรือว่ากบนะฮะก็มีเพียงแค่นี้เลยไม่ได้เวอร์หวาอะไรมากนะครับแต่ รถมันดีนะแต่ skill อ่ะมันไม่ค่อย work เท่าไหร่นะครับ รถมันโหดนะฮะ ไม่โหดได้ไง ไม่เห็นกบกระโดดเหรอ รู้จักเปล่ารู้จักเปล่า กบชนกำแพง นายแหกไปเลยครับ ทำไม ออก มาแล้วอุ้ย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 มีกบแข่งกันเราอุ้ยอย่าแซงอย่าแซง เจ้าชายกบมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นหรือคุณจะเป็นเจ้าหญิงก็ได้นะครับแม่ เราพร้อมที่จะ อ้อนแข็งรับ เจ้าหญิงกบ <laughs> ไม่ได้ไม่ได้เราแซงไปแล้ว มาแล้วมาแล้ว โอ้ยอย่างโหด รถคันนี้นะครับเลี้ยงมินิบูเนี่ยโอ้ยมินิบูนี่ก็ถือว่า แรงอยู่นะอยู่ในระดับ กึ่งกึ่ง ลอยช่วงกลางๆไปนิดๆนะฮะก็ถือว่าแรงอยู่นะของมินิบูนะ ส่วนในโตเนี่ยก็ยาวอยู่นะครับ แล้วก็การเก็บในโตเนี่ยก็ถือว่าเก็บง่ายไม่ได้ยากอะไรมากแต่ก็ไม่ได้ถึงขั้นง่ายสุดๆนะการเก็บในโตนะครับ ในของตัวกบตัวนี้ ไอ้ยะ โจร ติงลังกาติงลิงกาติงลังกาเลย เป็นไง อย่าให้กระโดดแบกโหดเดี๋ยวน้องจะแซงไม่ได้ เอาลืมใช้ ECU ปะโถ มาแล้วมาแล้วอุ้ย รถเขาเล็งกว่าเขาแซงเจยอ่ะ พอดีอัพไม่เต็มเอง เดี๋ยวอัพเต็มนี่โดนผมแน่ การทำเทคนิคถือว่าทำติดยากมากนะแล้วก็ความแรงหรือว่าอัตราเร่งเนี่ยค่อนข้างแรงเลยอัตราเร่งนะครับ ถือว่าเป็นรถที่ ดีมากสำหรับสายฟรีเนี่ยผมแนะนำว่าห้ามพลาดนะครับในของ รถกบ หรือรถน้ำเต้านะฮะมาสรุปกันเลยดีกว่านะครับขอบคุณสำหรับน้องหล่อๆชายนะครับที่ช่วยผมทำ quest นะ เรามาพูดในของการเอารถน้ำเต้าเนี่ยที่เราจะแปลงร่างเป็นกบได้นะครับอย่างแรกเราต้องใส่ในของตัวชุดนี้ก่อนนะหรือว่าเซตนี้นะครับ ใส่เซตนี้แล้วนะครับเราต้องมี ไอ้ กบนะฮะที่รับได้ในของวันที่9ถึงวันที่10แบบที่ผมบอกไปนะครับแล้วเราต้องมีในของตัวรถน้ำเต้าคันนี้ทั้งหมด3อย่างนะครับเราถึงจะแปลงร่างเป็นกบได้หรือเรียกอีกอย่างนึงคือ รถกบนั่นเองนะครับ ส่วนถามว่ารถคันนี้ดีไหมถ้าเป็น ในการออกตัวต้นเกม ของมันนะ skill ของมันเป็นการออกตัวเนาะผมก็คงจะให้อยู่ในระดับปานกลางแล้วกันไม่ได้ดีมากนะครับอยู่ให้ในระดับปานกลางนะครับการทำเทคนิคถือว่า ค่อนข้างจะติด ง่ายอยู่นะแต่ก็ไม่ได้ง่ายมากครับผมความแรง mini boost ที่ผมบอกว่ามันโหดมากจริงๆคือ ช่วงกลางๆนะครับมันก็แรงอยู่แหละแต่มันไม่ได้แรงถึงขั้นแบกรถในการเลี้ยง mini boost S มาอะไรอย่างนี้เนาะ ส่วนในโตเนี่ยก็ถือว่ายาวอยู่นะครับ เท่าที่ผมเล่นมา ก็โอ้โหรถฟรีก็ดีอ่ะ ใครไม่มีเสียใจนั้นครับเดี๋ยวเจอกบทิกหน้าละเอ้ย ขอบคุณสำหรับทุกคนที่มารับชมในวันนี้ด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้สำหรับใครที่ได้มาแล้วก็เอาไปเล่นสนุกสนุกขำๆกันได้เลยนะครับเดี๋ยวเรามา ชวนลงตีกันกบกบ ปะ